คลิปนี้ก็เป็นสมเด็จอีกคือเก่า การศึกษาสมเด็จบ่จบบ่สิ้นดอก อืม พระสมเด็จ ผู้มักศึกษา พิมพ์สวย อืม แม่นสิเบิ่งสวยจั่งใดก็ช่าง เราก็ต้องเบิ่งเนื้อหาสาระคือเก่า เบิ่งการยุบตัว เออ ถึงยุคบ่ เออ คันพระบ่ถึงยุคมันก็เบิ่งง่ายดอก เนื้อหามวลสารมันจะแตกต่างกัน ผิวพรรณมัน อายุโดนบ่โดนก็อยู่กับผิวพรรณ ผิวพรรณมันโดน เนื้อพระมันจะใสงาม เบิ่งด้วยตาเปล่าจั่งซี้มันก็บ่กินใจปานใดดอก สำหรับผู้ผู้เรามักศึกษา ต้องเข้ากล้องคือเก่า สมเด็จ ว่าเป็นสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม แต่ว่ารับประกันแท้ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่านั่นล่ะ มาเพราะว่าสงกรานต์แล้วก็เลยเอาเพิ่นขึ้นมาสรงน้ำ เพิ่นขึ้นมาสรงน้ำ ปีละเที่ย ปีละเที่ยนั่นก็เบิ่งเนื้อหาคือเก่านั่นล่ะ เนื้อพระสมเด็จมันบ่คือกันเดะ เพื่อศึกษาเรียนรู้ เราก็ต้องศึกษาไปพร้อมๆกัน เบิ่งเนื้อหาสาระ อืม เนื้อมันเป็นได เราก็ต้องเบิ่งศึกษาเบิ่ง พระสมเด็จนี่มันศึกษายากอยู่ แต่ว่าก็อยู่กับคนศึกษา ว่าสิศึกษาแบบใด ศึกษาไปพร้อมๆกัน เนื้อสวยงาม เงามันวาว ดูนุ่มครับ พอสรงน้ำปีละเที่ยนะ เบิ่งเนื้อหาโลด โอ้ต้องเบิ่งเนื้อหาเบิ่งมวลสารเพิ่น แล้วก็จั่งค่อยมาเบิ่งพิมพ์ คันเนื้อเป็นจั่งซี้หั้นติ แน่นอน อืม เพื่อนๆก็สิพอเบิ่งออกอยู่ติ อันนี้ให้ส้มอีกองค์หนึ่งสรงน้ำเพิ่นเดะนี่ สรงน้ำ ปีละครั้ง ลางเที่ยลูบแรงโพด ลูบแรงก็บ่เป็นหยังแข็งคือหินนี่เนาะ อืม อืมแข็งคือหิน เบิ่งด้านหน้าแล้วมาเบิ่งด้านหลังบัด นี่ก็อีกองค์หนึ่ง สวยๆก็สิมา โพดองค์บ่สวยก็มีอยู่ แต่ว่าสวยทุกองค์นั่นล่ะ เรื่องสวยสวยทุกองค์ อืมมาเบิ่งด้านหลังบัด จักหน่อย สำหรับเพื่อนๆมีของฝาก การพักผ่อนอยู่บ้าน วันสงกรานต์ พักผ่อนอยู่บ้านวันสงกรานต์ อืม โรคโควิดมันต้องระบาด เราก็ต้องพักผ่อนส่องพระ ศึกษาพระไปนำกัน เอ๊ ศึกษาเบิ่งเนื้อพระ เนื้อมันมันวาว เม็ดการแตกตัวของมัน พวกแคลเซียม ค่อยผุดออกมา เม็ดใสๆดำๆ เม็ดดำๆเนี่ย มีหลายเม็ดเดะเม็ดดำๆ เม็ดมวลสาร ขี้ถ่านไฟ เพิ่นว่า ขี้ถ่านไฟบล็อกพิมพ์ไม้สมัยเก่า เพิ่นว่าเฮ็ดพระแล้ว พระอาจารย์โต เพิ่นจะเอามาเผาเผาแล้วมาตำ ตำเป็นมวลสาร ที่จริงๆแล้วเม็ดดำๆนั่นคือเม็ดถ่านไฟ อืม เม็ดถ่านไฟ ลองไฟแจ้งๆว่ามันเป็นได มันสิระบบการทำงานของมัน มันจะ ดูแจ้งใสสว่างคือจั่ง แบบหนึ่งมันคือจั่ง มันก็บ่ดีแล้วเนาะ ก็มีความพอดีของมันอยู่ บ่ดีซ้ำอยู่จั่งซี้ล่ะ โอ้ยเบิ่งพระก็ยังเบิ่งยากเนาะอยู่ว่า เบิ่งของดีเราต้องเบิ่งยากยากแหน่ล่ะ เบิ่งดีหลาย เบิ่งนั่นจักหน่อยมัน เนื้อก็ได้การ เนื้อมวลสาร อันนี้ถ่ายทำยาม คืน ถ่ายทำยามคืนนี่แหละ มีเวลา ถ่าย ยามเว็นก็ถ่ายยามคืนก็ถ่าย ศึกษาไปพร้อมๆกัน สามสิบเอ็ก นี่ละอันนี้ก็ได้การแล้ว นี่ก็อีกองค์หนึ่ง เออ สำหรับเพื่อนๆ ผู้มักศึกษาพระสมเด็จ ไปพร้อมๆกัน นี่ก็อีกองค์หนึ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมีองค์ใหม่ มาศึกษาอีกคือเก่าล่ะว่าสรงน้ำเด้ สงกรานต์แล้ว